สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้นะ เราก็จะขึ้นบทใหม่กันแล้วนะคะ เป็นบทเรื่องอะตอมและสมบัติของธาตุ อยู่ในหนังสือสสวทเคมีม สี่ นะคะ เล่มหนึ่งนะ ยังเป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับคนเรียนเคมีที่ต้องเข้าใจอย่างดีเลยแหละ ถึงจะเรียนเคมีในระดับที่ยากขึ้นยากขึ้นต่อไปอย่างมีความสุขละกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาเช็คว่าพวกเราพร้อมที่จะเรียนในเนื้อหานี้แล้วหรือยังนะคะ เราก็จะมีตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนให้ ตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนตรงนี้ง่ายๆค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยลองดูว่าสารที่กำหนดให้ต่อไปนี้จัดเป็นธาตุหรือเป็นสารประกอบ ก่อนที่จะทำได้ว่าเป็นธาตุหรือเป็นสารประกอบ เด็กๆต้องแยกได้ก่อนว่าธาตุกับสารประกอบแตกต่างกันยังไง อันดับแรกค่ะธาตุ ธาตุต้องประกอบด้วยธาตุเพียงชนิดเดียว ชนิดเดียวแปลว่าอะไร ชนิดเดียวแปลว่าธาตุตัวนั้นน่ะกี่ตัวห้อยก็ได้ แต่ว่ายังเป็นชนิดเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นชนิดเดียวกันถือเป็นธาตุทั้งหมด เช่นครูเขียนไฮโดรเจน ไฮโดรเจนตรงนี้ก็ถือเป็นธาตุ ครูเขียนไฮโดรเจนห้อยสอง ไฮโดรเจนห้อยสองตรงนี้ก็ถือเป็นธาตุเหมือนกัน แค่เขาเรียกต่างกัน เรียกต่างกันยังไงคะ เรียกต่างกันว่าตรงเนี้ยไฮโดรเจนเฉยๆตัวเดียวตรงเนี้ยเราเรียกว่าเป็นอะตอมของธาตุ ในขณะที่ไฮโดรเจนห้อยสองอย่างเนี้ยเราเรียกว่าโมเลกุลของธาตุนะคะ ถ้าอะตอมคือมีตัวเดียวตัวเดียวเลย ไม่มีจำนวนอื่นห้อย ถ้าเราเรียกว่าโมเลกุลคือมีสองตัวขึ้นไปนะคะ ทีนี้เนี่ยเด็กบางคนก็จะไม่แน่ใจว่าธาตุเนี่ยบางครั้งเราเห็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษมันมากกว่าสองตัวเนี่ยมันคือธาตุตัวเดียวหรือมันหรือมันคือธาตุหลายตัว ครูให้ตัวอย่างเช่นคาร์บอน คาร์บอนคือธาตุหนึ่งตัวใช่ไหม ต่อไปแคลเซียม สังเกตว่าแคลเซียมเนี่ยเขียนเป็น ซี เอ แต่เขาคือธาตุอยู่นะคะ หลักการพิจารณาคือถ้าสมมติว่ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษตามหลัง แต่เป็นตัวแต่เป็นตามด้วยตัวเล็กนะคะ จะถือเป็นธาตุอยู่เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราจะใช้แคลเซียมด้วยตัว C เนี่ยซ้ำกับคาร์บอน เขาเลยต้องมีตัวตามมาเพื่อระบุว่าตัวนี้คือแคลเซียมนะ แล้วก็ไม่ให้ซ้ำกับคาร์บอน แต่ยังถือว่าเป็นธาตุแคลเซียมแค่ธาตุเดียวนะคะ โอเค ในขณะที่สารประกอบ สารประกอบตรงนี้ก็จะต้องประกอบด้วยธาตุสองชนิดขึ้นไป สองชนิดขึ้นไปตรงนี้เด็กๆพิจารณาง่ายละค่ะ นะ อ่ะ ลองดู ใครอยากลองทำ ทำเลยค่ะ หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วทำเลยก็ได้ อะไรเป็นธาตุอะไรเป็นสารประกอบบ้าง ส่วนใครทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยไปพร้อมกันว่าถูกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ค่ะ เอช อี คือธาตุธาตุเดียวนะ เพราะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวหลังที่ตามมาเป็นตัวเล็กนะคะ ฮีเลียมถือเป็นธาตุ เอฟ อี ตัวเล็กเหมือนกัน แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพิจารณาแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือเป็นธาตุ เอฟ อี คือไอออนนะคะ คือเหล็ก ต่อไปไฮโดรเจน ไฮโดรเจนสังเกตนะ มีห้อยสอง แต่มีห้อยสองแปลว่ามีไฮโดรเจนนั่นนะสองตัว นั่นหมายถึงก็ยังคงเป็นธาตุอยู่ ต่อไปค่ะ โอโซน โอ ห้อยสาม มีห้อยต้องสามตัวเนี่ย แต่สามตัวที่ห้อยรวมกันนะคะ เป็นออกซิเจนทั้งหมดนะคะ ก็จัดเป็นธาตุ ต่อไปโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยโซเดียม หนึ่งชนิด คลอรีนอีกหนึ่งชนิดรวมกันเป็นโซเดียมคลอไรด์ แสดงว่าตัวนี้ถือเป็นสารประกอบ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ค่ะ น้ำตาลกลูโคส รู้อยู่แล้ว โอ้โห มีธาตุตั้งคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน เป็นสารประกอบแน่นอน โซดาไฟค่ะ โซดาไฟบางคนบอก แล้วจะรู้ได้ไงคะว่าโซดาไฟคืออะไร ตรงนี้ต้องมีความรู้รอบตัวพอสมควร โซดาไฟคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ ใครที่ไม่รู้ตอนนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเรียนเคมีจนครบทุกบทเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าสารแต่ละตัวเนี่ย ถ้าเป็นที่นิยมนะ เป็นตัวที่เราควรรู้จักแต่ละตัวมีสูตรเคมีอะไรบ้างนะคะ โซดาไฟก็ถือเป็นสารประกอบ สุดท้ายค่ะ โครเมียม โครเมียมสัญลักษณ์ของเขาคือ ซี อาร์ นะคะ เป็นธาตุตัวเดียวนะ ถือเป็นธาตุ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ข้อสอง ตรงนี้เป็นการทบทวนนะคะ เกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมของนักวิทยาศาสตร์ในยุคยุคหนึ่ง ให้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ให้คำมาว่าแต่ละองค์ประกอบของนิวเคลียสตรงนี้ค่ะ แต่ละองค์ประกอบของอะตอมอ่ะจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่มีข้างใน แล้วก็มีข้างนอก อ่า ข้างนอกเนี่ยเราน่าจะรู้อยู่แล้ว ข้างนอกสิ่งที่วิ่งอยู่รอบๆนะคะ เราจะเรียกเขาว่าอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนมีสมบัติเป็นประจุไฟฟ้าเป็นยังไงคะ เป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นกลาง อิเล็กตรอนนะคะ มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ในขณะที่ตรงกลางค่ะ ตรงกลางเราจะเรียกชื่อรวมกันว่านิวเคลียส นิวเคลียสเนี่ยประกอบด้วยสองอนุภาคที่สำคัญอยู่อยู่ตรงกลาง นั่นก็คือโปรตอนแล้วก็นิวตรอน แสดงว่าอนุภาคมูลฐานหรือองค์ประกอบย่อยๆของอะตอมนะคะ แบ่งออกเป็นสามอย่างคืออิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอน โดยโปรตอนกับนิวตรอนจะรวมกันอยู่ที่นิวเคลียสนะคะ ส่วนอิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่รอบๆ โจทย์บอกมาว่านิวตรอนเนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้า แต่เราต้องตอบให้ได้ว่าโปรตอนเนี่ยมีประจุบวก ดังนั้นเขาจะถือว่านิวเคลียสมีประจุบวกไปด้วยเลยนะคะ สุดท้ายค่ะข้อสามให้ใส่เครื่องหมายนะคะ ถูกหน้าข้อความที่ถูก แล้วก็ใส่เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูก อ่ะ ลองทำ ใครเสร็จแล้วมาดูกัน ข้อ สามจุดหนึ่ง ค่ะ ธาตุเขาบอกว่าธาตุเนี่ยเป็นสารผสม พบได้ทั้งสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส ดูดีๆ ธาตุเป็นสารผสม สารผสมแปลว่าอะไร สารผสมแปลว่ามีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยรวมกันอยู่ แต่จริงๆแล้วธาตุเนี่ยคือส่วนที่อยู่ในตารางธาตุ เป็นสิ่งที่เราสามารถระบุสมบัติของเขาชัดเจนได้ในแต่ละตัว ดังนั้นธาตุไม่ใช่สารผสม ข้อนี้ผิดเลย แต่ธาตุเราจะถือว่าเป็นสารบริสุทธิ์ ครูบอกแล้วว่าธาตุต้องประกอบด้วยตัวเอง ดังนั้นเป็นสารบริสุทธิ์แน่นอนนะคะ ข้อ สามจุดสอง โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนเป็นอนุภาคที่พบในอะตอมของธาตุ ถูกไหม ย้อนกลับไปดูข้อสองก็ได้ โปรตอน อิเล็กตรอน และนิวตรอน ข้อนี้ถูกต้อง สามจุดสาม ค่ะ อิเล็กตรอนมีประจุบวก โอ้โห ชัดมาก ถูกหรือผิด ผิด เพราะว่าอิเล็กตรอนมีประจุลบ ตัวที่มีประจุบวกคือโปรตอนนะคะ ต่อไป สามจุดสี่ ธาตุบางชนิดสามารถแผ่รังสีได้ ถูกต้อง ธาตุที่แผ่รังสีได้เราเรียกว่าธาตุกัมมันตรังสี เดี๋ยวเราจะมาดูสมบัติของเขากันในบทนี้ และข้อสุดท้ายค่ะ สามจุดห้า ทองแดงเป็นโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้และนิยมนำมาทำสายไฟฟ้าข้อนี้ถูกต้องนะคะ ทองแดงเนี่ยเป็นสายไฟที่นำมาทำในสายไฟทั่วๆไป แต่ถ้าสมมติว่าถามว่าเออโลหะใดที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็น่าจะต้องเป็นเงิน แต่ว่ามันมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่า เขาก็เลือกตัวที่นำไฟฟ้าได้เหมือนกัน แต่ว่าเอ่อมีคุณภาพมีราคาที่เหมาะแก่การนำมาใช้งานในจำนวนมากนะคะ ในขณะที่สายไฟแรงสูงก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่จะเบากว่า เพราะว่ามันต้องใช้ขนาดใหญ่นะ ตรงนี้ก็ถ้าใครสามารถตอบได้ถูกต้อง หรือว่าฟังฟังครูแล้วเก็ตแล้วเข้าใจแสดงว่าเราเนี่ยมีความรู้พร้อมที่จะไปเรียนเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาดูนะคะ หรือว่าอยากให้ครูทำเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวครูตามอ่านนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ